ครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับก็ไปครับเดินโอ้โหอินเทอร์เน็ตช้ามากนะครับ ไปครับเปิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ ไก่เก้าฟ้าเป็นรองเวลานะครับเพราะว่า เน็ตเราช้ามากนะครับ ก็ขึ้นโคนไปก่อนครับ ม้าไปครับ โคนไปครับ ม้าไปครับ เปิดเบี้ยขึ้นไปครับ เสริมโคนขึ้นไปครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ เสริมเบี้ยขึ้นไปอีกครับ โดนกินนะครับโดนกินก็ ไม่ว่ากันนะครับเบี้ยกินขึ้นไปครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ กินระเบิดเบี้ย แทงเบี้ยขึ้นไปนะครับ กินแล้วนะครับกินก็ไปด้วยกันครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็เสริมนะครับเสริมสาครครับเสริมโคนขึ้นไปครับ มากดเรานะครับ มากดตำแหน่งนี้นะครับ ม้าไปจับกินเบี้ยฟรีได้นะครับ เอาเรือนะครับ กดขุนบ้าง กดขุน <coughs> เปิดเบี้ยขึ้นไปครับเปิดเบี้ยขึ้นไป กดขุนหนึ่งทีนะครับ นิ่งไว้ครับไปครับ ม้าไปครับ <coughs> ริมมาแล้วนะครับ ริมมาก็ ขึ้นไปครับ เอาเรือมานะครับเรือมาตำแหน่งนี้ก็นะครับ ขึ้นขุนนะครับ ขึ้นขุนไปครับ ตำแหน่งต่อไปก็นะครับ เรือนะครับ เรือหนึ่งลำนะครับ มากดม้าครับ ขุนขึ้นมาแทนนะครับ ขุนขึ้นมาแทนก็ น่าจะเอาเรืออีกลำนะครับ ไปครับ เจอผู้เล่นนะครับผู้ที่มีเรตติ้งนะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นม้าเทียมนะครับคนนอกแบบนะครับ ตาต่อไปนะครับเป็นตาของ สีขาวเดินนะครับ กินมาแล้วนะครับก็กินขึ้นไปนะครับ เอาเรือมาจับม้านะครับก็ ครับซ้อนเรือนะครับ หมากอ่อนครับซ้อนเรือไว้ก่อนครับตำแหน่งนี้นะครับ กินรุกนะครับ กินรุก กินรุก กินรุกเข้าไปครับ เราก็จะเอาม้าไปรุกให้โคนกินนะครับ รุกไปครับ กินนะครับกินก็ เอาเบี้ยกินขึ้นไปนะครับ ไปครับ ตอนนี้เบี้ยนะครับที่อยู่หน้าม้าครับมีปัญหานะครับ ถอยม้านะครับถอยม้าเราทิ่มโคนเข้าไปเลย ทิ่มโคนไม่ดีนะครับ ก็เสริมโคนไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเอาม้าไปอีกหนึ่งตัวดี เสริมโคนขึ้นไปนะครับไปครับเสริมโคนไปเลยครับ จะเอาเรือไปกดขุนได้นะครับ สีขาวอาจจะเอาม้าขึ้นมาครับ ก็เล่นเกมสิบนาทีก็ บูล้างผลาญกันนะครับประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยนะครับไก่เก้าฟ้าด้วยนะครับ กดกดอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆนะครับก็จะได้เข้าไปชมกันนะครับ แต้มไหนดีนะครับ ก็เก็บไว้นะครับแต้มไหนไม่ดีก็มองผ่านไปเลยนะครับเพราะว่าไก่เก้าฟ้าก็ไม่ใช่คนเก่งนะครับตำแหน่งนี้ครับก็ ลอยเบี้ยขึ้นไปนะครับ กินนะครับกินก็ เอาเรือนะครับมากดนะครับ พอขุนขึ้นมานะครับขุนขึ้นมามี ม้าอืม จับกินม้าก็เดินม้าหนีแล้วกินเรือลำล่างนะครับนะครับ ก็ กินนะครับ ไปครับ มันมีม้าข้างล่างครับที่ขาดอยู่นะครับ ก็ ซ้อนเรือครับ เอาม้ามาไล่เรือหรือเปล่าครับ ม้าไล่เรือนะครับ ก็ กินไปก่อนครับ เรือกินไปอีกตัวนึงครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ รุก รุกหนึ่งที รุกก่อนนะครับ ไปครับ ก็เอาเม็ดไปนะครับ ตำแหน่งตำแหน่งนี้ก็ กินเข้าไปลุกก่อนนะครับ ลุกก่อนอีกหนึ่งทีนะครับ ขุนหลบไปนะครับหลบไปก็ กินนะครับ จะได้ไม่เสียจังหวะนะครับ เสร็จแล้วก็ เม็ดไปต่อนะครับ เม็ดไปต่อครับ ม้ามาแล้วนะครับม้ามาก็ลุกหนึ่งทีได้ไหมครับ ลุกนะครับ ก็จังหวะนี้ก็จับม้านะครับ ม้ามารุกนะครับ อืมม้ามารุก มารุกมารุกเพื่ออะไรนะครับ ถ้าเราหนีขุนนะครับเราก็จะโดนรุกกินเรือนะครับ จำเป็นนะครับต้องกินครับกินไปครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ขยับนะครับ ขยับม้านะครับ หงายลุกนะครับหงายลุกก็ไม่ว่ากันนะครับ ขยับขึ้นไปนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ ลุกไปหนึ่งที เบี้ยไปครับ ก็ตำแหน่งนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ กินเบี้ยหงายไปก่อนครับ กินเม็ดหงายนะครับไม่ได้กินเบี้ยหงาย อยู่ตากดนะครับม้าลอยหนึ่งตัวนะครับ ตาต่อไปนะครับเป็นตาของสีดำเดินครับก็แลกหมัดกันดีครับตำแหน่งนี้ก็เลือกที่จะเดินโคนขึ้นมานะครับเราก็เลือกที่จะกินเบี้ยนะครับ พอโคนกินนะครับโคนกินก็ ไปนะครับ เสริมกลับมานะครับก็ ขึ้นไปเลยนะครับขุน ตำแหน่งนี้นะครับก็ น่าจะเป็นเบี้ยนะครับ เป็น ไม่ใช่เบี้ยครับเป็นเม็ดนะครับ โดนลุกหนึ่งทีนะครับก็จับกินนะครับ จับกินเรือนะครับ ขยับไปนะครับ ขยับไปก็ ไม่น่ามีอะไรนะครับ ขยับเหมือนกันครับขยับมาช่วยนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ เดินกลับมาครับ โดนลุกหนึ่งทีนะครับก็ ติดเรือ ติดเรือไปครับ อ้าวไม่ได้ติดเรือครับขึ้นไปเฉยๆอืมเดินยังไงเนี่ย ดูกันต่อครับ โดนลุกอีกนะครับ ไปครับ ขุนมาโคนมาก็รุกนะครับหนึ่งทีนะครับ โคนหายนะครับตำแหน่งนี้ กินครับ นะครับตำแหน่งนี้ก็ไปครับ ขุนไปเลยนะครับ ครับขุนไปอีกครับ บีบกินเบี้ยนะครับ เกมเริ่มเกมนี้ครับพลิกมาทั้งสวนนะครับตำแหน่งนี้นะครับ อาจจะได้ได้เบี้ยเรือเบี้ยผูกนะครับ คู่ต่อสู้จะหมดเวลาก่อนครับตำแหน่งนี้นะครับก็นะครับ ลุกเป็นหนึ่งทีนะครับ นะครับ ลุกเป็นหนึ่งทีแล้วก็ใช้เบี้ยหงายนะครับมานะครับ ใช้เม็ดนะครับมานะครับ เดินหลบไปแล้วนะครับเดินหลบตำแหน่งนี้ก็ไปต่อนะครับ ลุกเข้าไปครับ ขุนนะครับ เรานิ่งๆไว้ได้ไหมครับนะครับ เดินเบี้ยอีกตัวครับ เดินลุกนะครับไปครับ เวลาสูสีกันมากนะครับก็ตำแหน่งนี้นะครับ ลุกไปหนึ่งทีก่อนนะครับ ลุกไปหนึ่งทีก่อนครับ เดินไม่ดีเรือหายนะครับ ขุนหลบนะครับ หลบตำแหน่งนี้ก็ไปครับ ขยับมาครับ ดูลุกไปหนึ่งทีนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับขยับไปครับ ปิดครับ ก็จะสู้จะหมดเวลาก่อนนะครับ อ่าเลือกที่จะมาปิดนะครับ ก็ตำแหน่งนี้ครับก็ลุกไปหนึ่งทีครับ นะครับ ให้อยู่ตาอับไปก่อนนะครับ นะครับ แล้วขยับออกมานะครับ ก็ลุกครับ ลุกอีกทีนึงครับ เปิด เบี้ยไปนะครับ เปิดบังขุนครับ ต้องการเอาขุนขยับเข้าไปให้ติดเบี้ยให้ได้นะครับ นะครับ ก็ไปครับ เอาเรือนะครับมาบังไว้ก่อนครับ ผู้เล่นหมดเวลานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ